ทุกคนคะเนถามหน่อยค่ะว่าทุกวันนี้ค่ะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายที่บ้านของเราทุกเดือนเนี่ยคุณเคยได้เงินคืนหรือยังคะเชื่อไหมคะว่าวันนี้ค่ะเนจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนได้เงินคืนแล้วนะไม่พอนะคะมันไม่ได้มีแค่ค่าน้ำค่าไฟเพียงแค่อย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าประกันรถยนต์รองเท้า Adidas Nike อุปกรณ์การเรียนที่ บี ทู เอส หรือหนังสือต่างๆเนได้เงินคืนแล้วนะคะหลายๆคนนะคะถามว่าเอ้ยทำยังไงอะคะถึงจะสามารถได้เงินคืนได้กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Shopgenix ค่ะนี่เลยเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมแอปต่างๆนะคะที่เราจะต้องซื้อของอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะเบี้ยประกันรถยนต์นะคะเราร่วมรายการกับแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TripAdvisor Konvy บี ทู เอส Adidas Top Supermarket King Power ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เนต้องจ่ายอยู่แล้วอะค่ะเนแค่เปลี่ยนมาจ่ายที่เนี่ยค่ะเนได้เงินคืนแล้วอะค่ะเดี๋ยวเนจะให้ดูนะคะว่าวันนี้เนได้เงินคืนเท่าไหร่อ่ะดูนะ ไปดูที่รายละเอียดการคืนเงินเนี่ยค่ะ เนี่ยเนได้คะแนนมาแล้วนะคะเนได้คะแนนการคืนจากแอปต่างๆที่เนใช้จ่าย เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คะแนนและหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทเดี๋ยวเนจะบวกลบคูณหารให้ดูค่ะว่าเนได้เงินคืนเท่าไหร่อ่ะดูนะ เจ็ดหกสี่สี่แปดเก้า หารหนึ่งร้อยเพราะว่าหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทเนได้เงินคืนมาแล้วนะคะ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาทแปดสิบเก้า สตางค์ค่ะแล้วเนจะบอกว่าเนี่ยด้วยระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนนะคะเนได้เงินคืนมาแล้ว เจ็ดพันหกร้อย ลองคิดเล่นๆค่ะถ้าวันนี้ค่ะเราอะใช้จ่ายแบบเดิมนะคะที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วอะสิบสองเดือนเท่ากับหนึ่งปีถูกไหมคะคูณไปเลยค่ะสิบสอง ดูสิเนได้เงินคืนมาแล้วอะทุกคน สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาททุกคนคะเงินคืนเหล่านี้จริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เงินคืนอะไรแบบนี้เลยมันเป็นเงินที่เราไม่ควรจะเสียดังนั้นนะคะใครที่มาเจอเนนะคะในคลิปนี้นะคะแล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shopgenix คุณพลาดมากเพราะคุณจะเสียเงินแบบนี้นะคะ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวเนอะค่ะไม่ได้ใช้จ่ายเพียงแค่คนเดียวนะคะเกิดจากการที่เนค่ะชวนเพื่อนๆนะคะมาดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เพื่อนต้องจ่ายอยู่แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็นเงินคืนมันเป็นเงินออมมันเป็นเงินที่คุณไม่ควรจะต้องเสียและถ้าเกิดว่ามาเจอคลิปนี้แล้วคุณยังไม่ดาวน์โหลดบอกเลยว่าพลาดมากดังนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในบ้านของเราและยังสามารถได้เงินคืนจากเพื่อนของเราถ้าเราแนะนำเพื่อนเราได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะจะพาเข้าไปเรียนรู้งานนะคะว่าการใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งยังไงเราได้เงินคืนอย่างละเอียดเลยค่ะบ๊ายบาย